ต่อมาก็เทปที่2เนาะ ทีนี้เมื่อกี้ เราท่องเนี่ยแหละเทปแรกนะจำนวนบวกย้ายไปลบจำนวนลบย้ายไปบวก อันนี้ต่อมานะครับก็คือการคูณนั่ง ขยะคราวนี้ยกตัวอย่างเช่น 2x เท่ากับ4จริงๆใครก็รู้ว่า x มันคือ2เนาะ2คูณ2เป็น4แต่เราต้องการใช้วิธีการแก้สมการ นะ ขยะ เราต้องการขยะเราต้องการแก้ตัวแปร x ซึ่งขยะมันคือ2เราต้องการเอาขยะออก คูณอยู่2คูณ x มันคือการคูณ2คูณกับค่า x ฉะนั้นสิ่งที่ถ้าเราออกไปได้เราก็ต้องทำให้ขยะออกไปโดยการคูณเข้าด้วยเศษ1ส่วน2ทั้งซ้ายและ ขวา คูณด้วยเศษ1ส่วน2ทั้งซ้ายและขวา2ตัด2 2ตัด4ฉะนั้น x เลยเท่ากับอะไร2หรือจริงๆแล้วมันก็คืออะไร ก็คือการหาร ทั้งซ้ายและขวาด้วย2เพื่อเอา2หน้า x ออกไป เห็นไหม2ตัด2อันนี้ก็เหลือเป็น2 <coughs> สรุปก็คือว่าถ้าหน้า x มีตัวคูณอยู่ตัวคูณให้ย้ายไปทำอะไรครับ ตัวคูณยังไงก็ต้องหาร2ทั้งซ้ายและขวาเนาะเราก็เลยท่องว่าตัวคูณอยู่จะย้ายไปหารยกตัวอย่างเอาใหม่นะยกตัวอย่างเช่น 6x เท่ากับ18เงี้ย6นะ 6x 6 คูณติดอยู่เป็นผีเกาะอยู่กับหน้า x เราก็ต้องย้ายคูณอยู่ก็ย้ายไปแล้วครับย้ายไปหารย้ายลงล่างเอาไปหาร6เข้าไป18หารอะไรครับหาร6 x 6 3 6 1 6 2 6 3 18ก็ x ได้3นั่นเอง คูณอยู่ก็ย้ายไปหาร ทีนี้ ค่าส่วนกลับของมันมั่ง ยกตัวอย่างอะไรยกตัวอย่างเช่น x ส่วน2เท่ากับ7อย่างเงี้ย ขยะที่อยู่กับ x อันนี้มันคือการหาร2มัน x มันถูกหาร2อยู่ นะถ้าเราจะเอาตัวแปรหาร2ออกไปเราก็ต้องคูณเข้าด้วย2ทั้งซ้ายและ ขวานั่นเอง2ตัด2ตัวนี้ก็กลายเป็น x เท่ากับอะไร14ฉะนั้นสังเกตดูดีๆนะครับถ้ามันหารอยู่เราก็ย้ายขึ้นไปคูณ คูณอยู่ย้ายลงมาหาร ลงมาหารทำไมต้องใช้คำนั้นเพราะการหารจริงๆแล้วคือการทำ ส่วนหรือการแบ่งออกก็คือเศษส่วนนั่นแหละก็ย้ายลงมาเป็นเศษส่วนย้ายไปเป็นตัวส่วนถ้าคูณอยู่ย้ายเป็นตัวส่วนแต่ถ้าหารอยู่ก็ย้ายขึ้นไปเป็นตัวบนนะตัวคูณบนหรือตัวคูณเศษนั่นเอง นะยกตัวอย่างเช่นอีกอันหนึ่งอย่างเช่น x ส่วน3เท่ากับ9เงี้ย3มันหาร x อยู่เราเอาขยะก้อนนี้ออกก็ย้ายไปขึ้นไปอะไรไปคูณ3ก็เป็น x เท่ากับ9คูณ3 x เลยเท่ากับอะไรครับ27มันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่เราต้องท่องเอาไปใช้นั่นเองอันนี้คือ เชิงทฤษฎีเนี่ยคือการถ้าคูณอยู่ก็คือหารซ้ายขวาถ้าหารอยู่คือการคูณซ้ายและขวานี่คือความเข้าใจเชิงทฤษฎีเพราะต้องการให้มันเท่ากันทั้งซ้ายและขวา แต่เวลาทำ เราใช้เทคนิคเข้าไปทำก็คือว่าถ้าคูณอยู่ ถ้าเป็นตัวคูณ ให้ ย้าย ลงไป หาร ถ้าเป็นตัวหาร ให้ย้ายขึ้น ไป คูณ คูณกับหารก็จะเท่ากันอีกไปเหมือนเมื่อกี้ บวกอยู่ย้ายไปลบลบอยู่ย้ายไปบวก คูณอยู่ย้ายลงไปหารหารอยู่ย้ายขึ้นไปคูณนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างเดี๋ยวลองทำดูข้อ8 9 10 11 12 13 14เลยนะ ยาวๆ อย่างข้อ9 6เท่ากับ 3x หน้า x คือ3มันเป็นตัวคูณก็ย้ายลงมาหารก็ x 6หาร 3x เลยเท่ากับอะไร2อันนี้ข้อ9เนาะ ข้อ10 12เท่ากับ 2x 2อยู่หน้าตัว x เป็นตัวคูณก็ย้ายลงมาทำอะไร หาร x เลยเท่ากับอะไร6 11เป็นตัวหารมั่ง x หาร8เท่ากับ5 8คือตัวหารก็ย้ายขึ้นไปคูณ x เท่ากับ5คูณ8 x เท่ากับ4อะไรครับ40 12 x ส่วน7เท่ากับ2 7เป็นตัวหารก็ย้ายขึ้นไปคูณก็คือ x เท่ากับ2คูณ7เท่ากับ14นั่นเอง เนาะ ข้อ13 9เท่ากับ x ส่วน3 3เป็นตัวหาร ก็ย้ายขึ้นไปคูณ9คูณ3 x ก็เท่ากับ27ข้อสุดท้ายข้อ14 14เท่ากับ x ส่วน2 2เป็นตัวหารเนาะย้ายขึ้นไปทำอะไร ย้ายขึ้นไปคูณ14คูณ2 x เลยเท่ากับ28 28ทีนี้อันนี้ก็คูณกับหารเฉยๆเนาะทีนี้มาดูอีก3ข้อก็คือ7 18 19ก็จะได้จบเทปนี้ไปจบ EP นี้นะ อ่ะทีนี้ทั้งหารทั้งคูณอยู่ร่วมกันนะอย่างข้อนี้อันนี้ไม่เท่าไหร่อันนี้ x หาร2 x เป็นตัวหาร2เป็นตัวหารเนาะ ข้อ17นะ2คือตัวหารก็ย้ายขึ้นไปทำอะไรครับย้ายขึ้นไปคูณ15คูณ2ก็เป็น30 30หาร3ก็กลายเป็น10 x เท่ากับ10 ข้อ18 2x ส่วน7เท่ากับ14ส่วน49จริงๆตัวเนี้ยมันมีทั้งคูณและหาร2คือตัวคูณ7คือตัวหารเวลาเราจะย้ายข้างถ้าตัวคูณเป็นตัวเศษและส่วนอย่างนี้เขาเรียกว่าตัวคูณเป็นเศษและส่วน2ส่วน7อะไรคูณ x อยู่ เวลาเราย้ายข้างไอตัวหารมันจะกลายเป็นตัวคูณตัวคูณก็จะกลายเป็นตัวหารมันคือการกลับเศษและส่วนไปอีกฝั่งหนึ่งของสมการนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น x ตรงนี้7เป็นตัวหารเนาะ ตัวหารก็ย้ายขึ้นไปครับย้ายขึ้นไปคูณ ตัวคูณย้ายลงมาหารนั่นเอง ก็คือคูณกลับจาก2ส่วน7ก็กลับไปเป็น7ส่วน2และคูณอีกฝั่งหนึ่งของสมการถ้าอยู่ซ้ายข้ามฝั่งก็เป็นขวาถ้าอยู่ขวาข้ามฝั่งก็เป็น ซ้าย นะเสร็จแล้วก็ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำตัดตัด7 7 1 7 7 7 7 7 7 49แล้วก็7ตัด7เนาะ x เลยเท่ากับอะไร1ข้อ19อีกข้อหนึ่งมาดูตัวอย่าง 7x ส่วน18เท่ากับ42ส่วน36เราก็ย้ายฝั่งไปเอง42ส่วน36เนาะ18เป็นตัวหารก็ย้ายเป็นตัวคูณ7เป็นตัว คูณก็ย้ายเป็นตัวหาร18 1 18 18 2 36 7 1 7 7 7 6 42ฉะนั้นมันก็ได้เป็น x เท่ากับ6ส่วน3 6ส่วน2 6ส่วน2ชั้น x เลยเท่ากับ3นั่นเอง โอเคเนาะอ่ะโอเคก็จบของ EP นี้เดี๋ยวมาดูใน EP ถัดไปในข้อถัดไปนะครับ